ถ้านิยามของเกาะขายหัวเราะ คือเกาะกลางน้ำที่มีต้นไม้ขึ้นโดดเดี่ยวเพียงต้นเดียวใจกลางเกาะแล้วล่ะก็ ที่จังหวัดอุบลก็มีเกาะขายหัวเราะเหมือนกันนะครับ ซึ่งเส้นทางและบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้น โปรดติดตามรับชมได้ในคลิปนี้เลยครับผมสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทางซัมจังเที่ยวทุกแคว้นแดนอีสานลาวนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปยังเกาะขายหัวเราะที่อยู่หาดฝางคำ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีกันครับ และเช่นเคยครับ ก่อนจะถึงที่หมายนั้น ผมก็จะรีวิวเส้นทางที่จะไป ว่าแล้วสภาพถนนและสองข้างทางจะมีบรรยากาศเป็นอย่างไรนั้น ก็ขอเชิญรับชมไปพร้อมๆกันเลยครับผมโดยผมก็จะเริ่มจากอำเภอวารินจังหวัดอุบลนะครับ โดยใช้เส้นทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งเจ็ด มุ่งหน้าไปยังทิศตะวันออกเรื่อยๆเลยครับก่อนเข้าถึงตัวเมืองอำเภอพิบูลมังสาหารในช่วงนี้ ก็จะมีการก่อสร้างถนนด้วยนะครับ หากใครผ่านไปผ่านมาก็ระมัดระวังกันด้วยล่ะพอขี่รถมาถึงสามแยกข้างหน้านะครับ ผมก็จะเลี้ยวขวาไปยังอำเภอสิรินธรต่อครับ ก็ยังคงอยู่ทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งเจ็ด อยู่นะครับผมพอขี่รถมาถึงโค้งข้างหน้านี้นะครับ ให้สังเกตป้ายบอกทางไปบ้านห้วยน้ำใสให้ดีนะครับ เมื่อเห็นป้ายนี้แล้วล่ะก็ให้เตรียมกลับรถข้างหน้าได้เลยครับผม ถ้าหากใครขี่เลยจุดกลับรถแบบผมแล้วเราก็ ให้ขี่ตรงมาเรื่อยๆจนพบกับแม่น้ำขนาดใหญ่ทางด้านขวามือนั่นก็คืออ่างเก็บน้ำเขื่อนสิรินธรนั่นเองครับ ดังนั้นก็เตรียมกลับรถข้างหน้าที่จุดนี้ได้เลยนะครับถ้าหากขี่เลยมาแล้ว เอาล่ะครับหลังจากขี่รถมาเรื่อยๆสังเกตทางด้านซ้ายมือนะครับ เมื่อเลยที่ทำการอบต.ฝางคำเมื่อกี้นะครับให้ท่านเตรียมเลี้ยวซ้ายวิ่งไปตามคลองส่งน้ำได้เลยครับผม และต่อจากนี้นะครับผมก็จะเปลี่ยนเส้นทางมาเป็นทางหลวงชนบทหมายเลขสามหนึ่งห้าศูนย์แล้วนะครับ และจะเป็นเส้นเลียบคลองส่งน้ำไปเรื่อยๆเลยครับผมซึ่งตอนนี้นะครับถนนเลียบคลองส่งน้ำได้มีรีสอร์ทผุดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยครับถ้าใครสนใจลองแวะมาพักผ่อนหย่อนใจดูบ้างนะครับ พอขี่รถมาตามเส้นทางเรื่อยๆก็จะสังเกตทางด้านป้ายซ้ายมือนะครับก็จะเป็นป้ายบอกทางไปบ้านฝางคำนะครับผมจากนั้นให้เราเลี้ยวซ้ายไปตามป้ายได้เลยครับ หลังจากที่ขี่ลอดซุ้มประตูตรงนี้นะครับก็ให้ขี่ตรงอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะว่าหมู่บ้านนี้ตรอกซอยเยอะแยะมากมายเลยครับ ให้ขี่ตรงไปเรื่อยๆนะครับเน้นย้ำๆเลยว่าตรงเรื่อยๆ พอมาถึงสามแยกนี้ก็จะตรงต่อไม่ได้แล้วนะครับให้เลี้ยวทางด้านขวานะครับและหลังจากนั้นก็ยังคงขี่รถตรงต่อไปเรื่อยๆครับผม และเมื่อขี่รถมาถึงสี่แยกข้างหน้านี้นะครับให้จำหน้าตาสี่แยกนี้ให้ดีนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เลี้ยวซ้ายครับในอดีตเคยมีป้ายบอกทางให้เลี้ยวซ้ายแต่ปัจจุบันไม่มีป้ายเหลือให้แล้วครับดังนั้นเมื่อเลี้ยวซ้ายมาแล้วก็ขี่ตรงไปเรื่อยๆอย่างเดียวเลยครับ วิถีชีวิตของชาวชนบทอีสานนะครับ ก็จะมีการตากข้าวบนถนนครึ่งเลนแบบนี้เลยนะครับ ส่วนอีกเลนเราก็ยังคงขี่รถต่อไปได้ หากตรงไปก็จะเป็นท่าเรือฝางคำครับ แต่ผมจะใช้เส้นทางเลี้ยวขวาไปบริเวณเกาะขายหัวเราะครับ ซึ่งเกาะนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของชายหาดฝางคำนั่นเองครับ โดยเส้นทางที่จะไปนั้นก็จะเป็นดิน ซึ่งในวันที่ผมมานะครับ เป็นวันที่ฝนหยุดตกพอดีครับ ดังนั้นก็จะมีน้ำขังบ้าง แต่สภาพดินของถนนนี้นะครับ ก็ไม่เละถึงกับเป็นดินโคลนนะครับ ดังนั้นพื้นถนนนี่ก็จะเป็นดินที่อัดแน่นอยู่ข้างล่างครับหลังจากนี้ผมก็จะขี่รถเลี้ยวซ้ายลงไปยังบริเวณเกาะขายหัวเราะที่มองเห็นแต่ไกลนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่ากล้องตอนนี้จะมองเห็นอยู่ไหม เรามาดูกันครับว่าที่แห่งนี้จะมีสภาพและบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างครับในที่สุดผมก็มาถึงที่หมายแล้วครับ หน้าตาของเกาะเมื่อมองจากฝั่งก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ครับ แต่ก่อนจะขึ้นไปบนเกาะนั้น ผมก็ขอรีวิวสถานที่รอบๆบริเวณนี้ก่อน ที่นี่คือชายหาดฝางคำ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิรินธรนั่นเองครับ ถ้าหากมาในช่วงเย็นวันเสาร์ถึงเช้าสายๆวันอาทิตย์แล้วล่ะก็ คนส่วนมากก็จะมาแคมปิ้งกางเต็นท์กันที่นี่เยอะแยะมากมายเลยครับ แต่ในเวลาที่เช้าๆสายๆของวันเสาร์นี่ ก็ทำให้บริเวณนี้ร้างผู้คนนะครับ ก็มีแต่ผมคนเดียวกับควายอีกหลายฝูงเลยครับ ในวันนี้นะครับ ลมสงบเป็นพิเศษมากเลยครับ ถ้าดูจากคลื่นน้ำนี่แทบจะไม่มีลมพัดให้กระดิกเลยครับ กลับมาดูที่เกาะกันต่อครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศและขนาดบนเกาะนี้นะครับ แน่นอนการไปบนเกาะก็ต้องลงทุนกันหน่อยครับ พื้นน้ำของที่นี่นะครับ ใสมากเลย ส่วนตัวผมนั้นผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนเท่านั้นเองนะครับ แต่ระดับน้ำลึกสุดจากนี่ถึงเกาะก็ระดับเอวผมเท่านั้นเองครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอยู่บนเกาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูเหมือนจะมีบางอย่างที่มนุษย์ทำขึ้นเองด้วยนะครับ นั่นก็คือ ทำฐานที่ปลูกต้นไม้นั่นเองครับ ก็คงเดาไม่ยากนะครับว่าต้นไม้นี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร และนี่ก็คือบริเวณรอบๆของเกาะนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆว่าจะมีบรรยากาศเป็นอย่างไร เกาะนี้นะครับถ้าหากมาในช่วงปลายฤดูฝนถึงช่วงต้นหน้าหนาวนี่ เกาะนี้ก็ยังคงสภาพเป็นเกาะกลางน้ำอยู่ แต่ถ้าหากมาในช่วงหน้าแล้ง เกาะก็จะ มีสภาพเป็นกองหินกองหนึ่งบนพื้นดินเท่านั้นเองครับ หากใครอยากได้มุมถ่ายรูปสวยๆแบบเกาะขายหัวเราะหรือเกาะกลางน้ำก็ให้มาในช่วงตามที่ผมว่านะครับ วันนี้ฟ้าเปิดกว้างอย่างที่บอกไปเลยครับ แล้วก็แดดที่ส่องลงมานี่ก็เต็มๆเลยครับ ก็ยิ่งทำให้ดูเหมือนว่าเหมือนคนติดเกาะขายหัวเราะซึ่งเป็นเกาะเล็กๆกลางน้ำนะครับ ที่มีต้นไม้เพียงต้นเดียวทั้งเกาะ บวกกับบรรยากาศที่เงียบสงัดไร้ผู้คนดี แล้วก็ความกว้างใหญ่ไพศาลของอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิรินธรนะครับ ยิ่งทำให้ภาพที่ดูออกมานี่ เหมือนกับความตลกร้ายที่ต้องติดเกาะเพียงลำพังในการ์ตูนขายหัวเราะยังไงอย่างนั้นเลยครับ ที่เกาะนี้นะครับ ก็ทำให้ผมได้เวลาใช้ความคิดเกี่ยวกับตัวเองเยอะแยะมากมายเลยครับ เพราะว่าที่นี่ไร้ผู้คนแล้วก็สงบมากๆ เสียอย่างเดียวครับ อากาศมันร้อนจริงๆครับผม ไหนๆก็อากาศร้อนอย่างที่ว่าไป ผมก็ขออนุญาตลงเล่นน้ำสักหน่อยละกันครับ มองกลับไปที่ฝั่งจากที่ผมเดินมาบ้างครับ อย่างที่ผมว่าหากเป็นเวลาเย็นวันเสาร์ถึงเช้าสายวันอาทิตย์แล้วล่ะก็ ผู้คนก็มักจะมากางเต็นท์ camping กันที่นี่เยอะแยะครับ แต่เป็นที่น่าเสียดายนะครับที่คนบางกลุ่มไม่รักษาความสะอาดเท่าที่ควร บางบริเวณจึงเต็มไปด้วยขยะอย่างที่เห็นเลยแหละครับ ถ้าใครมาเที่ยวก็รักษาความสะอาดกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ